สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องรวิวรค่ะ วันนี้ทุกท่านอยู่กับนิยายเสียงเรื่องอาเฟยค่ะ นิยายเรื่องอาเฟยนี้เป็นนิยายภาคต่อของลูกอนุค่ะ อาเฟยเป็นเด็กกำพร้าที่ไม่รู้ว่าพ่อแม่เป็นใคร เขาถูกชาวบ้านเก็บมาเลี้ยงและขายต่อให้กับจวนของชินอ๋องด้วยราคาแค่ 20 ตำลึงเงิน นับตั้งแต่นั้นมา อาเฟยก็เติบโตมาพร้อมกับปณิธานว่าจะเก็บเงินเพื่อซื้ออิสรภาพให้กับตัวเอง แต่เขาจะทำได้หรือไม่ ไปเอาใจช่วยเขาได้ในเรื่องค่ะ และเช่นเคย ก่อนที่จะไปฟังกัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ทั้งช่องทาง YouTube และ TikTok เอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆด้วยนะคะ
อาเฟย อาเฟย 1ที่ห้องอาหารในตำหนักหลวงของพระราชวังแคว้นหนานหยาง ณ โต๊ะอาหารมื้อเย็น อาหารบนโต๊ะทั้งเลิศรสทั้งอุดมสมบูรณ์ มีผู้ร่วมโต๊ะเพียง4คนคือ ไท่ชินอ๋อง หลี่ชิง ท่านอ๋องสี่และอาเฟย ไท่ชินอ๋องคอยคีบอาหารให้แก่หลี่ชิงเป็นระยะระยะ ส่วนท่านอ๋องสี่นั้นใช้ความว่องไวฉกอาหารไปจากตะเกียบทองคำของอาเฟยเป็นระยะระยะเช่นกันอาเฟยจึงเม้มปากจนแก้มกลมๆปรากฏรอยลักยิ้มเด่นชัด แล้วตามมาด้วยการทำปากขมุบขมิบ เจ้ากำลังด่าข้าเหรอ ท่านอ๋องสี่ถามพระชายา อาเฟยไม่ตอบรับ แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เจ้าด่าข้าจริงๆด้วย ท่านอ๋องสี่เอ่ยแล้ว ตามที่การสั่งสอนว่าการเป็นภรรยาที่ดีจะต้องใช้มัทุรสวาจากับสามี เหล่าซือหรืออาจารย์ไม่ได้สอนเจ้าหรอกหรือ อาเฟย เหล่าซือสอน แต่ข้าขี้เกียจจะจำก็ผู้ใดใช้ให้ท่านชอบมาแย่งอาหารชิ้นเดียวกันกับข้า ทั้งๆที่อาหารบนโต๊ะมีออกมากมายเหลือเฟือล่ะ อาเฟยตอบในใจ แต่ก่อนที่ท่านอ๋องสี่จะทันได้แกล้งอาเฟยเพื่อเล่นสนุกต่อ หลิวกงกงก็เข้ามารายงานว่า น้อมเรียนไท่ชินอ๋อง น้อมเรียนท่านอ๋องสี่ น้อมเรียนไท่หวังเฟย และน้อมเรียนพระชายา มีจดหมายมาจากต้าเหลียวขอรับ ถึงข้าหรือ ท่านอ๋องสี่ถาม คิ้วเข้มขมวดเล็กน้อย เพราะนึกไปถึงว่าอาจจะเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นที่ต้าเหลียว หาไม่ได้ขอรับ เป็นจดหมายจากองค์ชายเทียนเป่าถึงพระชายาอาเฟยขอรับ หลิวกงกงน้อมกายตอบ ท่านอ๋องสี่เหลียวมองอาเฟย พลางยกมือข้างหนึ่งขึ้นลูบคาง อย่างครุ่นคิดนิดหนึ่ง แล้วออกคำสั่งว่า เอาจดหมายมานี่ ขอรับ หลิวกงกงน้อมคำนับรับคำสั่งแล้ว ออกจากห้องอาหารไป ครู่ต่อมา ต้าโกก็นำจดหมายเข้ามา น้อมส่งให้อาเฟย อาเฟยรับมาเปิดออกอ่านแล้ว ทำหน้ายู่ยี่ข้าอ่านไม่ออก เอามา ท่านอ๋องสี่ดึงจดหมายจากมืออาเฟยไป ข้าอ่านให้ฟังเอง แล้วอ่านออกเสียงว่าจดหมายนี้ ข้าองค์ชายเทียนเป่าส่งถึงอาเฟย อาเฟยเจ้าสบายดีหรือไม่ มีผู้ใดรังแกเจ้าอีกหรือไม่ เจ้าต้องการองครักษ์เพิ่มอีกหรือไม่ ท่านอ๋องสี่รังแกเจ้าหรือเปล่า ถ้าท่านอ๋องสี่รังแกเจ้า เจ้ากลับมาอยู่ที่ต้าเหลียวกับข้านะ ข้าจะปกป้องเจ้าเอง อ่านถึงตรงนี้ ท่านอ๋องสี่ก็หยุดอ่าน ขบกรามกรอด เอ่ยลอดไรฟันว่าไอ้เจ้าลูกตัวดี ทำไมถึงหยุดอ่านอาเฟยถาม หมดแล้ว ท่านอ๋องสี่กล่าวแบบขอไปที แต่อาเฟยไม่เชื่อ เอ่ยว่า ข้าเห็นจดหมายเขียนตัวอักษรมากมาย ท่านว่าหมดแล้วได้ยังไงกัน เอาคืนมา แล้วดึงจดหมายจากมือท่านอ๋องสี่คืนไป ถึงแม้อาเฟยจะอ่านไม่ออก แต่รู้ว่ามันเป็นอักษรต้าเหลียว จึงสั่งให้ต้าโกอ่านต่อ ต้าโกมองท่านอ๋องสี่อย่างเกรงๆ แต่ถูกเสียงพระชายาอาเฟยเร่ง รีบอ่านสิต้าโก ต้าโกจึงจำใจต้องอ่านออกเสียงให้ทุกคนฟังว่า ข้าคิดถึงอาเฟยมาก และอาเฟยล่ะ คิดถึงข้าบ้างหรือไม่ <coughs> หลี่ชิงสำลักน้ำชาที่ยกขึ้นดื่มทันที ไทชินอ๋อง ยื่นมือตบหลังหลี่ชิงเบาๆเป็นจังหวะ เพื่อปรับลมหายใจของอีกฝ่ายให้เข้าที่เข้าทาง พลางถามว่า ชิงชิง รู้สึกยังไงบ้าง ดีขึ้นหรือไม่ ดีขึ้นแล้วขอรับ หลี่ชิงตอบเสียงไม่ดังนัก อ่านต่อสิ อาเฟยหันไปสั่งตาโกที่ชะงักไป เพราะไท่หวังเฟยสำลักน้ำชา ขอรับ ตาโกรับคำเสียงอ่อยรู้สึกว่าอยากหายตัวไปจากที่นั้นเหลือเกิน แต่ในเมื่อหายตัวไม่ได้จึงจำใจต้องอ่านจดหมายขององค์ชายเทียนเป่าให้ทุกคนฟังต่อ ข้าทำตามสัญญา ดูแลร้านน้ำชา แกะและม้าของอาเฟยเป็นอย่างดี ร้านน้ำชามีกำไรเป็นกอบเป็นกำ ข้าเอาเงินกำไรไปซื้อแกะและม้าให้แกะอาเฟย ส่วนแกะและม้าของอาเฟยเองก็ตกลูกเพิ่มจำนวนขึ้นหลายตัว อาเฟยได้ยินดังนั้นก็ยิ้มแก้มแทบปริ แต่ถึงแม้แกะและม้าของอาเฟยจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นแล้ว ต้าโกอ่านต่อ ทว่าก็ยังไม่ถึงจำนวนที่อาเฟยต้องการ ข้าจึงคิดจะช่วยอาเฟยให้ถึงที่สุด โดยยกแกะและม้าของข้าให้แกะอาเฟยจำนวนหนึ่ง เพื่อให้แกะของอาเฟยครบ 60,000 ตัว และม้าครบ 6,000 ตัว เวลานี้อาเฟยจึงมีแกะ 60,000 ตัวและม้า 6,000 ตัว อาเฟยสามารถทำตามความต้องการได้แล้ว หลี่ชิงโบกมือให้ต้าโกหยุดอ่านจดหมาย แล้วถามอาเฟยว่า อาเฟย เจ้าต้องการจะทำอะไรหรือ ทำไมจึงต้องใช้ม้าและแกะจำนวนมากขนาดนั้น เกอเกอ อาเฟยเอ่ยเสียงสดใส ข้าจะขอคืนตำแหน่งสามี ฮะ หลี่ชิงอุทาน คือว่าตอนนั้นนะข้าไม่มีเงินจะซื้อแกะ 30,000 ตัวกับม้า 3,000 ตัว ข้าก็เลยต้องยอมเป็นภรรยาให้ท่านอ๋องสี่เป็นสามี อาเฟยเม้มปากสีชมพูสดของตนนิดหนึ่งก่อนจะเอ่ยต่อ แต่ข้าก็คิดเอาไว้ว่าสักวันข้าจะต้องได้คืนตำแหน่งสามีอย่างแน่นอน อะไรทำให้เจ้ามั่นใจขนาดนั้น ท่านอ๋องสี่ถามขึ้นอย่างอดไม่ได้ ก็ อาเฟยตอบ มีสีหน้ามั่นอกมั่นใจยิ่งนัก แกะกับม้าเลี้ยงเลี้ยงไปมันก็ต้องตกลูกใช่หรือไม่พอมันตกลูกมากๆเข้าสักวันหนึ่งมันก็ต้องเพิ่มจำนวนจนถึงกำหนดที่ข้าต้องการแล้วท่านอ๋องสี่เอานิ้วแข็งแรงเคาะโต๊ะ ข้าก็จะคืนสินสอดให้ท่านด้วยแกะ 30,000 ตัวม้าอีก 3,000 ตัวจากนั้นก็ใช้แกะ 30,000 ตัวกับม้า 3,000 ตัวเป็นสินสอดแต่งท่านเป็นภรรยาหลี่ชิงฟังแล้วได้แต่หลับตาลอบถอนหายใจ เจ้าแน่ใจ ท่านอ๋องสี่ถามอาเฟยด้วยน้ำเสียงเข้มแน่ใจอาเฟยตอบอย่างไม่ต้องคิดมากแต่หลี่ชิงรู้สึกเสียวสันหลังวาบอย่างไรก็ไม่รู้ ถ้าเจ้าแน่ใจข้าก็ไม่ขัดข้องท่านอ๋องสี่กล่าวพลางแสยะยิ้ม ที่ดูน่ากลัวมากกว่าอ่อนโยนหรือยินดีอันที่จริงข้าก็อยากเป็นภรรยามากกว่าสามีแต่เพราะว่าเจ้าบอกว่าไม่มีสินสอดมาแต่งข้าข้าจึงยอมเสียเปรียบยอมเป็นสามีเสียเองหลี่ชิงฟังแล้วรู้สึกว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างที่น่ากลัวแอบแฝงอยู่จึงลอบมองไท่ชินอ๋อง เห็นไท่ชินอ๋องหน้านิ่งมาก แม้แต่หัวคิ้วยังไม่กระตุกก็ยิ่งมั่นใจว่าท่านอ๋องสี่ต้องมีแผนการอันร้ายกาจแน่ๆแต่ทว่าอาเฟยนั้นยังไม่สำเนียกยิ้มกว้างพลางกล่าวเสียงใสท่านเห็นด้วยกับข้าจริงๆหรออืมท่านอ๋องสี่พยักหน้าพลางคีบกับข้าวกินต่ออย่างใจเย็นแต่เรื่องเช่นนี้จะพูดปากเปล่าไม่ได้หมายความว่ายังไงอาเฟยชะงักตะเกียบค้างอยู่กลางอากาศอย่างสงสัยตอนข้าแต่งเจ้าเป็นภรรยาข้าจัดงานใหญ่โตเสียเงินจัดงานแต่งไปไม่ใช่น้อย ท่านอ๋องสี่เริ่มละหลี่ชิงคิดในใจข้า อาเฟยทำแก้มป่องคิ้วเรียวงามขมวดเข้าหากันสีหน้าลำบากใจ จะต้องจัดงานแต่งใหญ่โตขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่ต้อง คำตอบสั้นๆของท่านอ๋องสี่ทำให้อาเฟยถอนหายใจเฮือกอย่างโล่งอก แต่เราสองคนน่ะต้องทำสัญญากันเป็นลายลักษณ์อักษรและลงชื่อในสัญญาให้ชัดเจนท่านอ๋องสี่เอ่ยไปกินไปสีหน้าคลึ้มอกคลึ้มใจทุกอย่างก็เป็นอันเรียบร้อยทำสัญญาอาเฟยพึมพำใช่เดี๋ยวข้าร่างสัญญาเองท่านอ๋องสี่กล่าวแล้วหันไปสั่งให้ขันทีนำเครื่องเขียนมาให้ขันทีรับใช้รีบนำเครื่องเขียนและกระดาษอย่างดีมาอย่างไวจัดวางไว้บนโต๊ะข้างท่านอ๋องสี่ก็ลุกจากโต๊ะอาหารไปเขียนสัญญาด้วยสีหน้ายิ้มกริ่มสะใจ เพียงไม่กี่อึดใจเสียงท่านอ๋องสี่ก็ดังขึ้นว่าเสร็จแล้วอาเฟยมาลงชื่อได้อาเฟยถามว่าข้าแค่ลงชื่อก็จะได้เป็นสามีจริงๆหรอแน่นอนท่านอ๋องสี่พยักหน้ารับหลี่ชิงอ้าปากจะห้ามอาเฟยแต่ข้อมือถูกไท่ชินอ๋องแตะเบาๆพอหันไปมองก็เห็นไท่ชินอ๋องส่ายหน้าห้ามไม่ให้พูดอะไร อาเฟยลุกไปมองสัญญาที่ท่านอ๋องสี่ร่าง มีตัวอักษรที่อ่านออก1ส่วน อ่านไม่ออก9ส่วน ทันทีที่เจ้าลงชื่อตรงนี้ เจ้าก็จะได้เป็นสามี ท่านอ๋องสี่เอ่ยพลาง ส่งผู้กันให้ อาเฟยหันหน้าไปจะขอความเห็นจากหลี่ชิง ท่านอ๋องสี่ก็เอามือใหญ่โตของตนจับหน้าอาเฟยให้หันกลับมา พลางขู่ว่าถ้าชักช้าข้าอาจจะเปลี่ยนใจ อาเฟยเม้มปากจนแก้มกลมๆมีลักยิ้มบุ๋มเด่นชัด ก่อนจะตัดสินใจลงชื่อตรงที่ท่านอ๋องสี่ชี้ให้ พออาเฟยลงชื่อเสร็จเรียบร้อย ท่านอ๋องสี่ก็เปิดยิ้มกว้าง แล้วเรียกอาเฟยด้วยเสียงที่ดัดจนฟังน่าหมั่นไส้ว่า ท่านสามีที่รัก ยามกระทันหันอาเฟยรู้สึกว่าตนเองรับมือไม่ถูก ท่านอ๋องสี่แย้มยิ้มดูไม่น่าไว้วางใจ เอ่ยเสียงออดอ้อนที่ฟังแล้วรู้สึกทะแม่งทะแม่งว่า ท่านสามีเจ้าขา เดี๋ยวข้าจะให้หลิวกงกงช่วยอ่านข้อความในสัญญาให้ทุกคนฟัง ว่าแล้วท่านอ๋องสี่ก็ส่งสัญญาฉบับนั้นให้หลิวกงกงที่เดินเข้ามาน้อมรับ จากนั้นท่านอ๋องสี่ก็ เกาะต้นแขนอาเฟยหมับทั้งลากทั้งจูงผู้ได้เป็นสามีบัดหมาดด้วยความมึนงงมานั่งที่โต๊ะอาหารอีกครั้ง <coughs> หลิวกงกงกระแอมเบาๆ เพื่อให้คอโล่งแล้วอ่านสัญญาด้วยเสียงอันดังว่า สัญญาฉบับนี้ทำขึ้นระหว่างท่านอ๋องสี่กับอาเฟย โดยอาเฟยจะยกแกะ 60,000 ตัวและม้า 6,000 ตัวของอาเฟยให้แก่ท่านอ๋องสี่เพื่อเปลี่ยนสถานะจากภรรยาเป็นสามี ดังนั้นนับแต่นี้อาเฟยเป็นสามี ท่านอ๋องสี่เป็นภรรยา อาเฟยจากตำแหน่งพระชายาเปลี่ยนเป็น พระราชเขย ในสัญญานี้จะเรียกอาเฟยว่าสามี เรียกท่านอ๋องสี่ว่าภรรยา โดยมีข้อสัญญาผูกมัดว่า 1. สามีมีภรรยาได้เพียงคนเดียว 2. สามีจะต้องออกค่าใช้จ่ายของครอบครัวทั้งหมด 3. สามีจะต้องนับถือเคารพเชื่อฟังภรรยา พอหลิวกงกงอ่านถึงตรงนี้อาเฟยก็รีบยกมือขึ้นค้านว่า เดี๋ยวก่อน ข้าไม่เคยได้ยินว่ามีธรรมเนียมที่ว่าสามีต้องเคารพเชื่อฟังภรรยา ข้าเคยได้ยินแต่ธรรมเนียมที่ว่าภรรยาต้องเคารพเชื่อฟังสามีต่างหาก อ๋อ ท่านอ๋องสีลากเสียงยาว แล้วกล่าวด้วยเสียงที่ดัดให้อ่อนหวาน ฟังน่าสยองขวัญว่า นี่เป็นธรรมเนียมของต้าเหลียว ข้าเป็นชาวหนันหยางครึ่งหนึ่ง เป็นชาวต้าเหลียวครึ่งหนึ่ง ดังนั้นข้าสามารถเลือกว่าจะใช้ธรรมเนียมของหนันหยางหรือของต้าเหลียวก็ได้ ข้าจึงตัดสินใจใช้ธรรมเนียมของต้าเหลียวยังไง เจ้าคะ ท่านสามี มีธรรมเนียมแบบนี้ด้วยเหรอ คิ้วเรียวงามเลิกขึ้นด้วยความสงสัย มีสิ ท่านอ๋องสี่ตอบเสียงหนักแน่น แล้วโยนเผือกร้อน เรื่องเดือดร้อนไปให้ต้าโก ถ้าท่านสามีไม่เชื่อ ก็ถามต้าโกดูได้ ต้าโกนั้นได้ยินถนัดชัดสองหู เหงื่อเย็น เหงื่อแห่งความหวาดกลัว ผุดเต็มแผ่นหลังและหน้าผาก อาเฟยเม้มปากจนแก้มป่อง ก่อนตัดสินใจออกปากถามว่า ต้าโก ที่ท่านอ๋องสี่พูดเป็นความจริงเหรอ คือ ต้าโกยังไม่ทันได้กล่าวอะไร เพราะมัวแต่คือท่านอ๋องสี่ก็ทำเสียงจิ๊กจักแล้วว่าท่านสามีกล่าวไม่ถูกต้อง ท่านสามีต้องเรียกเขาว่าภรรยาสุดที่รักต่างหาก พูดผิดพูดใหม่เจ้าค่ะ ท่านสามี ทำเอาอาเฟยรู้สึกเหมือนน้ำลายติดคอ แถมหนักไหล่ เพราะท่านอ๋องสี่นั่งซบทิ้งน้ำหนักตัวอย่างสบายอกสบายใจ อาเฟยใช้เรี่ยวแรงทั้งหมดผลักร่างใหญ่โตกำยำให้ออกห่างไปได้ไม่ถึงวินาที ร่างภรรยาหมาดๆก็กระแซะซบแหมะกลับมาทันที แถมเบียดชิดอย่างชนิดสิงได้คงสิงไปแล้ว
นิยายเรื่องอาเฟยจะลงให้ฟังฟรีจนจบ และเมื่อจบแล้วจะทยอยลบคลิปออกให้ฟังได้ถึงตอนที่ 10 เท่านั้น สามารถดาวน์โหลดฉบับเต็ม นิยายเรื่องอาเฟย ได้ที่เว็บไซต์ Meb Market นะคะ